ธนาคารหน่วยกิตไม่ใช่โครงการทดลอง หากแต่เป็นสนามจริงของการปฏิรูปการศึกษา ที่โรงเรียนต้องกล้าออกจากกรอบเดิม เป็นการเริ่มต้นทิศทางใหม่ของการศึกษาไทย ที่เราต้องร่วมกันผลักดันให้สำเร็จในจังหวัดมุกดาหาร
การศึกษาเนี่ยถ้าเราจะสลายเรื่องของความเหลื่อมล้ำเนี่ยเราต้องเปิดโอกาส ให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสเข้าถึงการศึกษา ในมิติต่างๆไม่จำเป็นต้องอยู่ในระบบห้องเรียน ที่ต้องเอ่อเช้ามาตื่นนอนถือกระเป๋าไปไปโรงเรียนแต่ว่าให้มันอยู่ในระบบของการศึกษาในมิติต่างๆที่มีความหลากหลาย เขาอาจจะไม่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 ได้มีโอกาสไปเรียนโรงเรียนประจำหรือไป โรงเรียนพิเศษซึ่ง มีวิชาชีพเฉพาะแต่เขาสามารถที่จะเข้าไปสู่กระบวนการเรียนรู้ในวิชาชีพเฉพาะของเขาเช่นไปทำสวนทำไร่ทำนาแต่ว่าทำแบบมีคุณภาพอันนี้ผมคิดว่ามันก็เป็นโอกาสที่จะทำให้คนหลากหลายเนี่ยมันสลายเรื่องของความเหลื่อมล้ำได้ คนเราเนี่ย มีการศึกษาเพื่อให้เกิดการพัฒนาตนเองนำไปสู่การประกอบอาชีพเพื่อให้มีรายได้เพราะฉะนั้นถ้าเราตัดตอนคำว่าการศึกษาให้มีมิติที่กว้างขึ้นเนี่ยทำให้คนเนี่ยสามารถเรียนรู้แล้วก็สามารถไปประกอบอาชีพได้มีรายได้อันนั้นก็ถือว่าเป็นความสักเซสทางการศึกษาแล้วก็
ธนาคารหน่วยกิตหรือ Credit Bank คืออะไร Credit Bank คือที่สำหรับสะสมหน่วยกิตของความรู้หรือความสามารถที่ได้จากการนำทักษะประสบการณ์การทำงาน การฝึกอบรม หรือการเรียนรู้ทั้งจากในโรงเรียน สถาบันการศึกษา กศน หรือการเรียนรู้ด้วยตนเองมาเทียบโอนเป็นหน่วยกิต แล้วสะสมไว้สำหรับเทียบคุณวุฒิหรือความสามารถสมรรถนะในการทำงาน Credit Bank จึงช่วยเชื่อมต่อภาคแรงงานกับภาคการศึกษาได้ นอกจากนี้ Credit Bank ยังช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้วยการเปิดโอกาสให้ทุกคนมีความก้าวหน้าจากการเรียนรู้ตามที่เหมาะกับวิถีชีวิตของตน แล้วนำผลการเรียนรู้ ทักษะประสบการณ์การทำงาน การฝึกอบรม การฝึกอาชีพมาเทียบโอนกันได้ Credit Bank ช่วยเปิดทางขยายโอกาสการเรียนรู้ให้กับคนไทยทุกระดับ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนในโรงเรียน สถาบันการศึกษา หรือเรียนกศน หรือแม้แต่เรียนรู้ด้วยตัวเอง รวมทั้งประชาชนวัยทำงานทุกกลุ่มอาชีพ หรือผู้เกษียณอายุจากวัยทำงาน กลุ่มที่อยู่ในโรงเรียนสถาบันการศึกษา Credit Bank จะช่วยเปิดโอกาสให้เลือกเรียนตามความถนัดและความสามารถ เช่น บางคนเก่งคณิตศาสตร์มาก ก็สามารถเรียนคณิตศาสตร์นำหน้าเพื่อนชั้นเดียวกัน แล้วนำไปเทียบหน่วยกิตฝากสะสมไว้ใน Credit Bank ซึ่งนอกจากเป็นการส่งเสริมการพัฒนาให้เต็มศักยภาพแล้ว ยังช่วยประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการเรียนลง เข้าสู่โลกของการทำงานได้เร็วขึ้นอีกด้วยกลุ่มที่เรียนกศน Credit Bank จะช่วยเปิดโอกาสให้เลือกเรียนตามศักยภาพตามความถนัดของตน แล้วนำไปเทียบหน่วยกิตสะสมไว้ใน Credit Bank นำไปเทียบความสามารถในการทำงานเพื่อความก้าวหน้าทางอาชีพ หรืออีกทางเลือกหนึ่งคือ เมื่อสะสมหน่วยกิตครบตามเกณฑ์ ก็สามารถนำไปเทียบโอนวุฒิที่นำไปสู่การพัฒนางาน หรือเปลี่ยนไปสู่อาชีพที่ถนัดหรือใฝ่ฝันได้ด้วย เด็กเยาวชนหรือกลุ่มที่ขาดโอกาสทางการศึกษาไม่มีโอกาสได้เข้าเรียน Credit Bank จะช่วยเปิดโอกาสให้กลุ่มนี้นำความรู้และประสบการณ์ หรือที่เรียนรู้ด้วยตนเอง จากวิถีชีวิตหรือแหล่งอื่นๆ นอกสถาบันการศึกษา มาเทียบโอนหน่วยกิตแล้วสะสมไว้ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์สำหรับการกลับเข้าเรียนในสถาบันการศึกษา หรือต่อยอดการเรียนรู้นำไปพัฒนางานหรือเปลี่ยนไปสู่อาชีพที่ใฝ่ฝัน Credit Bank จึงช่วยให้เกิดการพัฒนาทักษะและความสามารถหรือสมรรถนะของทุกคนให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ช่วยให้ประหยัดเวลาและประหยัดค่าใช้จ่าย นอกจากนั้น Credit Bank ยังช่วยสนับสนุนและเชื่อมต่อให้ความต้องการของภาคประกอบการกับความสามารถและสมรรถนะของภาคแรงงานสอดคล้องกันได้ ทุกคนสามารถช่วยกันสร้างวัฒนธรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้ประเทศไทยก้าวผ่านความท้าทายในยุคดิจิทัลเทคโนโลยีและสังคมสูงวัยได้ โดยมี Credit Bank หนุนเสริม เพิ่มศักยภาพ พัฒนาให้คนไทยก้าวทันโลกที่ไม่หยุดนิ่ง
สภาการศึกษาได้เสนอรูปแบบของธนาคารหน่วยกิตที่จังหวัดสามารถดำเนินการได้ใน ห้า รูปแบบดังนี้ รูปแบบที่ หนึ่ง การเทียบโอนผลการเรียนระหว่างหลักสูตรในระดับการศึกษาเดียวกัน รูปแบบที่ สอง การเก็บสะสมหน่วยกิตในระบบธนาคารหน่วยกิตแบบไม่มีชั้นเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รูปแบบที่ สาม การเก็บสะสมหน่วยกิตการศึกษาในระบบ โดยการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงกับหลักสูตรในระดับที่สูงกว่า รูปแบบที่ สี่ การเก็บสะสมหน่วยกิตคู่ขนาน ระหว่างหลักสูตรที่กำลังศึกษา กับหลักสูตรในระดับที่สูงกว่า และรูปแบบที่ ห้า การแปลงประสบการณ์อาชีพเป็นสมรรถนะ และหน่วยกิตตามระดับคุณวุฒิแห่งชาติ ประสบการณ์อาชีพ
ดีของการ เรียนในระบบธนาคารหน่วยกิต ก็คือสามารถที่จะ สะสมหน่วยกิต จากผลการเรียน จากการฝึกอบรม หรือจากประสบการณ์ที่ได้รับ หรือพัฒนาทักษะเพื่อนำไปต่อยอด ในการที่จะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น
สำหรับหนูนะคะ หนูก็คิดว่าว้าวมากเลย ตอนที่ได้ยินครั้งแรกนะคะ ระบบธนาคารเก็บหน่วยกิตเนาะสำหรับหนูนะคะ เพิ่งเคยได้ยินแล้วก็รู้สึกว่า มันน่าจะเป็นประโยชน์มากๆ ทั้งกับตัวหนูแล้วก็กับเพื่อนๆหลาย ๆ คนด้วยค่ะ อย่างส่วนตัวหนูเองนะคะ หนูก็เป็นเด็กที่ชอบทำกิจกรรม ทั้งเล่นดนตรีแล้วก็ไปแข่งขันวาดภาพต่างๆ หลายอย่างเลยค่ะ แต่ว่าหนูก็มีความสนใจในเรื่องการเรียนในหลาย ๆ วิชาเหมือนกัน หนูคิดว่าถ้ามีระบบนี้เข้ามาใช่ไหมคะ เราจะได้เก็บสะสมหน่วยกิตแล้วก็ทำให้หนูรู้สึกว่านอกจากการเรียนรู้ในห้องเรียนนะคะ การเรียนรู้นอกห้องเรียนเนี่ยก็มีคุณค่าได้เหมือนกัน
ผมก็ว่าดีนะครับ ผมเป็นเด็กชอบทำกิจกรรมต่าง ๆ เช่น อาสา ตั้งแต่มีธนาคารหน่วยกิตเข้ามา ผมสามารถเก็บหน่วยกิตระหว่างเรียนได้
เราต้องการให้โรงเรียนเป็นพื้นที่แห่งโอกาส แห่งการเรียนรู้ เปิดโอกาสให้เด็กได้แสดงศักยภาพ ในรูปแบบที่ตอบโจทย์อนาคตของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการ ด้านวิชาชีพ และด้านทักษะชีวิต โรงเรียนของเราพร้อมที่จะดำเนินกิจกรรมธนาคารหน่วยกิตของจังหวัดมุกดาหารแล้วครับ
มุกดาหาร Education Success Together การขับเคลื่อนระบบธนาคารหน่วยกิตของจังหวัดมุกดาหาร เราจะสำเร็จไปพร้อมๆกัน ขอบคุณค่ะ